ปราบปรามยาเสพติดจังหวัดฉะเชิงเทราขยายผลจับกระบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ในชุมชน สี่สิบ ไร่ในเขตประเวศกรุงเทพมหานครนะครับพร้อมกับของกลางยาบ้าและยาไอซ์จำนวนมากครับ
ลงมา ไอเหลี่ยมโธ่ ลงมา แบมือมา
ตำรวจใช้ปืนยิงใส่ยางรถยนต์และหม้อน้ำรถกระบะนะครับของนายรังสรรค์เกิดสวัสดิ์ขณะนำยาบ้าหนึ่งร้อยเม็ดส่งให้กับสายลับและพยายามขับรถหลบหนีแต่ว่าถูกคุมตัวได้ จากการตรวจค้นก็พบยาบ้าสามร้อยแปดสิบเม็ด ก่อนนำตัวไปตรวจค้นที่บ้านพักตำบลวังเย็นอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา พบ มียาบ้าซุกซ่อนในฐานพัดลมอีกหกร้อยเม็ดนะครับจึงยึดเอาไว้เป็นหลักฐาน จากการสอบสวนนายรังสรรค์อ้างว่าสั่งซื้อยาบ้ามาจากนายอลงกรณ์ฝอยทองหรือว่านายประดุกสี่สิบไร่ซึ่งอาศัยอยู่ในแขวงและเขตประเวศกรุงเทพมหานครผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่จึงขยายผลจับกุมโดยให้นายรังสรรค์นั้นติดต่อขอซื้อยาบ้า สองพัน เม็ดและยาไอซ์ สามสิบ กรัมหลังตกลงนัดหมายสถานที่รับส่ง ต่อมานายอลงกรณ์ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่ประตูข้างรถกระบะซึ่งมีตำรวจสองนายแฝงอยู่ในรถนะครับได้เปิดประตูกระแทกจนจักรยานยนต์ล้มลงพร้อมกับจับตัวและของกลางยาบ้าหนึ่งมัดหรือว่า สองพัน เม็ดยาไอซ์สามสิบ กรัมนำตัวไปตรวจค้นบ้านพักนั้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมายเพิ่มเติม
เข้าบ้านไปไปดู
จึงได้มีการคุมตัวไปสอบสวนที่ชุดปฏิบัติการและปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
มึงเอาไว้มึงก็ไม่ดีหรอกนะ